สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน ไอ ดี ใหม่ ใหม่ใน Blox Fruit กันนะ ใช่ครับ ผมอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง ผมมาเราฆ่าบอสกอริลลา ผม ไอ ดี ใหม่ได้ใช้ผลทราย ตูม skill ก็ประมาณนี้แหละ ฟาร์มไม่ได้เยอะ ได้กินแล้วสองดาบผมก็ชอบนะ แต่ว่ารู้สึกว่า เนี่ยผมซื้อท่าเดินชมจันทร์มา เอาพังหน่อยเด้อ ผลทรายมันพังว่าอะไรไม่ได้เลยก็ไม่สนุก โย่ผลไฟยังทำได้มากกว่านี้เลย เอามาเถอะ มีเงินให้เก็บ มันแตกต่างกับ part แรกที่เราเล่น Blox Fruit กันมามากเลยนะ ผมอัดตั้งแต่เวลสามสิบรอบนี้ผมอัดมาตั้งหกสิบเลย ช่างมันแล้วกัน ผลทรายมันก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าทำไมผมยังไม่อยากไปเกาะใหม่ ก็เพราะอยากฆ่าลิงกังโง่นี่ให้ตายไป แต่ย่อไปนะผลทรายมัน ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันไม่เหมือนผลแสงอะ ไอดีใหม่ถ้าได้ผลแสงมาจะดีใจมากเลย ผมสัญญาว่าไอดีนี้ผมจะแจกตอนเวลประมาณ สองร้อย แต่ไม่แจกดีกว่า เก็บไว้เล่นเอง ก็ดีเหมือนกันนะ เราไปทำ quest ไอ้นี่กันไหม ดาบแชงอะ มันอยู่นี่ จำไม่ได้เหมือนกัน เออ ใครอยากเล่นไอดีผม ก็ผมไม่ได้ แต่ว่า ใครมาเนี่ย เพื่อน รอด้วย เฮ้ย คนนั้นดิ รอด้วย มันจะเดินทางกันไปเกาะไหนกันวะ โอ้โห บินลอยตามเรือได้เลย เอาจริงในเรื่องผลทรายมันเร็วกว่านี้ ผมว่าน่าจะไปฟาร์มกันเกาะบากี้ โอ้ชัดเจนเลย เฮ้ย เรามาพบมือใหม่กันในเซิร์ฟน่ะ แต่จริงผมไม่ใช่มือใหม่นะ ผมแค่ย้ายรหัสมาเล่นเฉยๆ รหัสนี้สมัครไว้ตั้งนานแล้วนะ เอา ใช่เกาะบากี้ไหมเนี่ย มันเกาะผู้เล่นเริ่มต้นน่ะ เหมือนคนนี้จะเป็นยูทูบเบอร์เหมือนผมนะเนี่ย มันไปทำอะไรกันตรงน้ำวะ มันจะไปก่อผู้เล่นเริ่มต้นจริงๆ ไปช่วยเขาฟาร์มกันหน่อยดีกว่า โอ้ย อืม ถึงเวลาลง อืมอืมอืม เฮ้ย guys โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไอเด็กเปรตมึงทำอะไรลงไป ไอ้นี่นะมันขี่เรือไปทางไหนของมันวะเนี่ย โอ้มันจะไปที่ไหนของมันวะเนี่ย ผมพิมพ์ไทยไม่ได้ผมตั้งเป็นวันเกิดผมจริงอะ ไม่บอกแล้วกันนะ แต่ว่ามันรู้สึกแปลกๆว่ะคนนี้มันจะไปไหนนะ ลุงเรือ เพราะว่าผมไปเปลี่ยนหน้าตาให้มันเหมือนไอดีเก่าของผมหน่อยแล้วกันคาร์โคเก้า เนี่ยมันอันนั้นเป็นรหัสเพื่อนผมจริงไหมไม่ใช่เลยครับผมยกให้มัน ผมกะว่าจะไปทวงรหัสคืนอยู่ ไอ้หนู กินเอาเว้ยอย่าทิ้งกูไปกูขอร้อง อืม อืมเอาไปแดกเลือดครึ่งหลอด ไปลงน้ำไปเด็กเปรต มันลืมซื้อท่าเดินชม สมัยนี้มีแต่คนใช้ท่าเดินชมจ้ะ ผลนี้เป็นผลที่แพ้ทะเลที่สุดนะ จะเจอได้ ไม่ทายเนี่ย โอ้ เย่บ้วยบินได้แล้ว มุมมองกูติด ไม่เป็นไรตายโลกไปเลย ไม่เป็นไรผมค่อยขี่เรือตามเข้าไปได้ ใช่ผมก็สงสัยเหมือนกัน คลิปนี้แม่ง นี่ คลิปนี้ นี่ ลองดูดิผมซื้ออีกอันหนึ่งได้ยัง ล็อกอยู่ คุณยังไม่สาม เอาเพราะอะไรวะมึงอยากตายเหรอ กูต้องซื้อเรือนี้ก่อน ใช่สำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย